สวัสดีช่องแชทและชาวแฟนดอมเกมที่เรารัก สิ้นสุดวันที่พวกเรานั้นรอคอย กับการมาของการ collab ที่ผู้คนนั้นต่างก็เฝ้ารอ ระหว่าง Limbus X Arknights การ collab ที่ service ขั้นสุด ไม่ว่าจะเพราะการพบเจอ ระหว่าง2ตัวเอกที่จะมาแลกเปลี่ยนเรื่องราว สไตล์การต่อสู้ และก็มีมที่เราจะมาแชร์ต้นขาให้กันและกัน ระหว่างปลาส้มกับวาฬคนที่รู้ทุกอย่างแต่ในต่างโลกน่าจะไม่รู้ femboy ที่ไม่ได้กระโปรง และสุดท้ายคุณลุงที่หล่อกว่าเดิม และเรื่องราวของคลิปในวันนี้ ก็จะเป็นการบอกเล่าความรู้สึก รวมทั้งการสรุปเรื่องราว จุดเริ่มต้นของความวุ่นวายทั้งหมด ที่ทำให้ทั้งสองโลกนี้ต้องมาร่วมมือ เพื่อที่จะหยุดหายนะที่กำลังจะเกิดขึ้น ถึงพล็อตจะดูเรียบง่าย แต่ความ service แฟนๆนี่มัน absolute cinema เพราะฉะนั้นแล้วไปฟังจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายทั้งหมดกันเลย โดยในระหว่างการเล่าเรื่องก็จะมีการโชว์ gameplay ฉากต่อสู้กับบอสต่างๆ และวิธีที่ผมนั้นผ่านมันมาได้ ถึงเบื้องหลังการถ่ายทำอาจจะมีการติดบั๊กอยู่บ้างแต่ว่าใน patch ปัจจุบันก็มีการแก้บั๊กไปเป็นที่เรียบร้อย ณจุดเริ่มต้นในโลกของ Limbus Company ในระหว่างที่พวกของดันเต้กำลังพักกันอยู่ที่หงหยวน หลังจากที่ผ่านเรื่องราวของคันโต 8 มา สิ่งผิดปกติต่างๆ มันนั้นไม่ควรจะเกิดขึ้น จนกระทั่งพวกดันเต้ไปพบเจอกับสิ่งผิดปกติสีน้ำเงินเข้า ก่อนที่สิ่งนั้นจะทำการดึงดูดเหล่า Sinner ทุกคนให้หลุดเข้าไปยังต่างโลก ที่ในวันต่อมาดันเต้ได้ตื่นขึ้นมาริมทะเล พร้อมได้รับความช่วยเหลือจากเด็กสาวหูกระต่าย ที่ได้แนะนำตัวว่าเธอนั้นมีชื่อว่าอามิยะ เป็นผู้นำของบริษัทยาโรดไอแลนด์ก่อนที่จะอธิบายให้พวกดันเต้ว่า ณตอนนี้พวกเขานั้นอยู่ที่ชายฝั่งไอบีเรีย ซึ่งทางด้านดันเต้เขานั้นก็คิดว่า พวกเขานั้นเกิดว่ามาอยู่ที่ทะเลสาบอย่าง The Great Lake แต่พอพูดคุยกันไปสักพัก ดันเต้ก็พบว่าพวกเขานั้นกำลังติดอยู่ในต่างโลก ณดินแดนที่มีชื่อว่าเทอร่า ก่อนที่อามิยะจะบอกว่า เธอนั้นได้พบเจอกับพี่เกกอและพี่หงลู่เป็นสอง Sinner คนแรกที่ได้พบกับอามิยะ รวมทั้งเธอก็อธิบายสาเหตุว่าทำไมบริษัทโรดไอแลนด์ถึงได้มาอยู่ที่ไอบีเรีย ตามเนื้อเรื่องนี้คือทางโรดไอแลนด์ได้เดินทางเพื่อมาค้นคว้าเกี่ยวกับประตูมิติปริศนาที่ได้ปรากฏขึ้นกลางทะเลของไอบีเรีย และดูเหมือนว่าสิ่งนี้จะเชื่อมต่อไปยังสถานที่อันห่างไกล และแน่นอนว่าทั้งสองฝ่ายต่างก็เข้าใจได้ทันทีว่า สิ่งนั้นคือประตูที่เชื่อมต่อกับอีกโลก ในขณะที่ดันเต้กำลังพูดคุยกับอามิยะ พวกเขานั้นก็ได้พบกับกลุ่มของยีซังและอิสมาเอล โดยในกลุ่มนี้ก็มาพร้อมกับสกาดีผู้เป็น Abyssal Hunter หนึ่งในพันธมิตรของอามิยะ ซึ่งณตอนนี้ทั้งสามหน่อกำลังเผชิญหน้ากับ The Sea Terror ความสยดสยองจากห้วงทะเล สิ่งมีชีวิตที่ใช้ดวงจิตร่วมกัน พร้อมกับชื่อของมันที่ถูกเรียกว่าซีบอน ถ้าหากพวกเรายังจำ trailer ที่ผ่านมาของอีเวนต์ collab นี้ได้ มันนั้นจะมีบทพูดความรู้สึกของดันเต้ที่มีต่อพวกของซีบอน เขานั้นได้ยินเสียงบางอย่าง สิ่งที่กำลังคลืบคลานขึ้นมาจากทะเล รูปร่างของมันนั้นช่างแปลกประหลาด รูปร่างที่บิดเบี้ยวที่ไม่เหมือนกับ Abnormally หรือสัตว์ประหลาดจาก Distortion ที่ผ่านมา สิ่งนั้นกำลังคืบคลานขึ้นมาสู่พื้นดิน จากนั้นสกาดีและเหล่า Sinner ก็ได้เข้าปะทะกับซีบอน ซึ่งลูกกระจอกพวกนี้ก็เป็นศัตรูที่จัดการได้ไม่ยาก แต่ก็อย่าประมาทกับลูกเล่นของพวกมันที่มาจากเกม Arknights นั่นก็คือความสามารถในการแปะ mark ที่เปรียบเสมือนกับการลดค่าสติจากเกม Arknights โดยถ้าหากหลอดวงกลมมันนั้นเกิดลดจนหมดเมื่อไหร่ใน Arknights Operator ของเราจะติด stun ซึ่งใน Limbus ก็น่าจะเป็นแบบนั้นเช่นกัน เอาเป็นว่าหลังจากกำจัดลูกกระจอกมาได้ อามิยะและสกาดิก็จะพาเหล่า Sinner มุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านแห่งหนึ่งของไอบีเรียที่มีชื่อว่าฟาโลมูเออโต ซึ่งเป็นดินแดนที่ทรุดโทรมโดยเหล่าคนบาปก็ได้รับการต้อนรับจากเหล่าชาวบ้านรวมทั้งได้พบเจอกับฟอลและอัลดิสที่ได้ตกลงที่จะช่วยซ่อมเรือใกล้เคียง โดยภายในหมู่บ้านแห่งนี้จะมีหัวหน้าหมู่บ้านที่มีชื่อว่าฟาบิอุสที่ได้ทำการต้อนรับพวกของดันเต้พร้อมกับยื่นข้อเสนอให้พวกเขานั้นพักอยู่ที่นี่ ซึ่งแน่นอนว่าทางด้านของสกาดิเธอนั้นก็ได้สงสัยเกี่ยวกับหมู่บ้านแห่งนี้ทำให้เธอเลือกที่จะแยกตัวออกไป เนื่องจากเธอสัมผัสได้ถึงความแปลกประหลาด และสำหรับชาว Arknights อย่างเรา ที่เล่นผ่านในเรื่อง Undertale รวมไปถึง Golden Age ก็คงจะรู้กันดีว่าพวกหมู่บ้านต่างๆ ภายในพื้นที่ของไอบีเรียแม่งเป็นที่ซ่อนตัวของพวกลัทธิที่ได้บูชาพวกของซีบอน เพิ่มเติมเกี่ยวกับ fact ของพวกซีบอน setting ของพวกมันจะให้ความรู้สึกคล้ายคลึงกับเรื่องราวของ The Call of Cthulhu ซึ่งเป็นภาพจำของพวกซีบอนในยุคแรกๆ ก่อนที่ในภายหลังจะมีการเปิดเผยเรื่องราว เบื้องหลังจุดกำเนิดของพวกมันที่สามารถย้อนกลับไปในยุคสมัยของ predecessor หรือก็คือยุคสมัยของบรรพบุรุษด็อกเตอร์ที่ได้มีการวิจัยเกี่ยวกับสิ่งต่างๆเอาไว้มากมาย โดยนอกจากเรื่องการวิจัยของออริจิเนียมมานั้นก็ยังมีการทดลองที่เป็นจุดกำเนิดของซีบอน โดยซีบอนตัวแรกมันนั้นมีชื่อว่าลิเวทันเป็นสัตว์ประหลาดซีบอนขนาดใหญ่ ก่อนที่วันเวลาผ่านไปจะมีเหล่าลูกหลานซีบอนที่ได้ถือกำเนิดตามมาจากตัวของลิเวียทัน ซึ่งพวกตัวเด่นๆ ก็จะมีตั้งแต่พวก Firstborn หรือก็คือซีบอน4ตัวแรกที่เกิดขึ้นมาจากลิเวทัน โดยหนึ่งใน 4 ตัวที่เด่นสุดจะมีชื่อว่าอิชามาลา The Corrupted Heart ตัวที่ The Last Night จะมีการกล่าวถึงภายในเนื้อเรื่อง collab และเป็นตัวที่มอบคำทำนายวาระสุดท้ายของโลกให้กับมาทัส ภาพนิมิตของไฮยานะบนโลกเทอร่า และการคงอยู่ที่จะทำให้ชายคนนี้กลายเป็นจุดกำเนิดของลัทธิ Church of the Deep ผู้คิดค้นการหลอมรวมทุกชีวิตให้รวมเป็นหนึ่งเดียวกับซีบอนจนไปถึงการปลดปล่อยอิชามาลาซีบอนขนาดใหญ่ให้ออกไปโจมตีชาวเอจิส แต่ทว่าตัวตนของอิชามาลา ก็ถูกยับยั้งเอาไว้ด้วยเหล่า Abyssal Hunter และถูกสังหารด้วยฝีมือของสกาดิ แต่ถึงแม้หนึ่งใน Firstborn ตัวแรกจะถูกกำจัดไป ตัวตนของมันนั้นก็ยังไม่ตาย เพราะเลือดของมันได้หลอมรวมกับตัวของสกาดิ จนทำให้เธอกลายเป็นร่างสถิตของอิชมาลา และสงครามของซีบอนกับประเทศเอกิสก็ยังคงดำเนินต่อไป ถือว่าเป็นการสรุปเรื่องราวของซีบอนแบบคร่าวๆ ถ้าขาดตกบกพร่องอะไรก็สามารถเสริมในเรื่องกันเข้ามาได้ เอาล่ะ กลับไปฟังเรื่องราวกันต่อ หลังจากที่สกาดีแยกตัวไป ทางด้านของพวกดันเต้ก็จะพักอยู่ที่หมู่บ้าน โดยมีอามิยะอยู่ด้วย โดยเรื่องราวในคืนนั้น ทางด้านอามิยะก็จะคอยเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับโรสไอแลนด์ให้กับพวกดันเต้ฟัง ซึ่งเป็นบริษัทยาที่แตกต่างกับเดอะซิตี้ เพราะในโลกฝั่งนั้นบริษัทยาแทบจะเต็มเปี่ยมไปด้วยความโลภและแทบจะไม่สนใจกับความเป็นอยู่ของผู้คนเลย เรียกได้ว่าโรสไอแลนด์นั้นแตกต่าง เพราะที่นั่นจะคอยดูแลเหล่าผู้ป่วยที่ติดเชื้อโรคออริพาธี ซึ่งเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในโลกของเทอร่า แถมเหล่าผู้ติดเชื้อก็ถูกปฏิบัติในทางที่ไม่ดี และถูกเหยียดหยามด้วยความโหดร้าย จากนั้นทางด้านคนบาปก็มีการอธิบายเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวกับเดอะซิตี้ ซึ่งในมุมมองของเหล่าคนบาปพวกเขานั้นแทบจะไม่รู้สึกยินดีที่มีต่อเมืองของตัวเองเลย เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่แตกต่างกับโลกนี้โดยสิ้นเชิง ในระหว่างการสนทนาของพวกดอนกิฮัวเต้ จู่ๆในอีกด้านหนึ่งของกำแพงก็มีหญิงสาวคนหนึ่งปรากฏตัวออกมา เธอนั้นแนะนำตัวเองว่า เธอนั้นมีชื่อว่าเมเยอร์ และตัวของเธอได้รับคำสั่งจากฟาบิอุสให้มาซ่อนตัวอยู่กับพวกของดันเต้ จากนั้นดองกิโฮเต้ก็เชิญให้เธอมาร่วมรับฟังเรื่องราวของเดอะฟิกเซอร์ โดยหลังจากที่ดองกิโฮเต้เล่าจบ ทางด้านของเมเยอร์ เธอนั้นจะแสดงความหลงใหลที่มีต่อเรื่องราวของโลกฝั่งนั้น ในทางกลับกันทางด้านของเธอก็ได้มีการบอกเล่าเกี่ยวกับทีม Inquisition ของทางไอบีเรีย ทีมสืบพลเรือน ที่พวกเขามักจะถูกครอบงำโดยสิ่งที่เรียกว่า Curse of the Deep กลุ่มลัทธิที่บูชาพวกของซีบอน ซึ่งพวกมันเคยมาโจมตีประเทศไอบีเรียเมื่อ 10 ปีก่อน จากนั้นในวันต่อมาเหล่าคนบาปและอามิยะก็ได้ไปสำรวจเรือยักษ์บวกกับเข้าไปซ่อมแซมมันอีกนิดหน่อย ตามคำอธิบายของน้องเมเยอร์ เธอนั้นบอกว่าเรือลำนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในการเดินทางระหว่างหมู่บ้านของไอบีเรีย และเมืองใต้ทะเลอย่างเอเกีย ยังไงก็ตามแต่ก็จะอดใจที่จะตะโกน Golden Age ขึ้นมาไม่ได้ หลังจากสำรวจเรือเสร็จ พวกเขานั้นก็กลับไปที่หมู่บ้าน ซึ่งณตอนนี้ก็มีผู้สอบสวนเดินทางมายังหมู่บ้าน และกำลังจับกลุ่มผู้ของฟาบิอุสและชาวบ้านที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยเกี่ยวกับโบสถ์แห่งท้องทะเลลึกสำหรับผู้สอบสวน เธอนั้นไม่ใช่ใครที่ไหน นอกจากน้องนกน้อยไอรีน เห็นครั้งแรกคิดว่าน้องเป็นคนจริงจังแบบนี้ แต่พออยู่กับฉลามสเปกเตอร์ สภาพก็แทบจะกลายเป็นนกน้อยจริง ๆ จากนั้นไอรีน เธอนั้นก็ยืนยันว่าพวกชาวบ้านที่อยู่ที่นี่ พวกเขานั้นไม่ควรมีชีวิตรอดได้ กับสภาพแวดล้อมที่ดูย่ำแย่เช่นนี้ทำให้ไอรีนตั้งใจจะจับเหล่าชาวบ้านทุกคน เพื่อที่จะพาออกจากที่นี่ แต่ทว่าก็ถูกเหล่าคนบาปรวมถึงอามิยะที่ไม่แน่ใจว่าการกระทำของไอรีนมันนั้นเป็นสิ่งที่ปลอดภัยหรือไม่ รวมถึงแนวคิดที่ว่าถ้าหากพวกเขาทำการต่อต้านเจ้าหน้าที่บ้านเมืองของที่นี่ พวกเขาจะโดนอะไรไปด้วยหรือเปล่า แต่ก่อนจะได้ข้อสรุปทางด้านน้องเมเยอร์ก็ออกไปพูดคุยกับไอรีน พร้อมกับเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับพวกของลัทธิ โดยอธิบายว่ากลุ่มชาวบ้านของโบสถ์แห่งท้องทะเลลึกได้ใช้โอกาสจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ10 ปีก่อนทำการปลอมตัวเป็นชาวเอเกีย จนถูกผู้ชาวลัทธินั้นตามล่า ทางด้านไอรีนเธอนั้นก็รู้สึกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จากคำบอกเล่าของเมเยอร์ และที่แน่ๆ เธอนั้นตัดสินใจที่จะตั้งตนเป็นศัตรูกับพวกชาวบ้าน แต่ก่อนที่ไอรีนจะเข้าปะทะกับพวกของลิมบัส เธอนั้นก็ถูกขัดขวางโดยการปรากฏตัวของแคลซิส ผู้พ้องคนสำคัญของอามิยะ พร้อมกับแจ้งให้คนอื่นๆทราบว่าการตัดสินใจของไอรีนเป็นสิ่งที่ถูกต้อง เพราะชาวบ้านส่วนหนึ่งของที่นี่เป็นพวกของโบสถ์แห่งท้องทะเลลึก ซึ่งทางด้านของเจ้าฟาบิอุส เขานั้นก็ยืนยันเรื่องนี้ โดยการส่งให้ชาวบ้านบางส่วนเขาโจมตีใส่คนบาป ซึ่งทางด้านดันเต้เขานั้นได้รับความช่วยเหลือจากสกาดี แต่ทว่าคนอื่นๆ ก็ถูกโจมตีเขาเต็มๆ ก่อนที่จะติดเชื้อเซลล์ของซีบอนทำให้คนบาปบางคนกำลังเปลี่ยนสภาพกลายเป็นซีบอน และเพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งนี้เกิดขึ้น ทางด้านดันเต้เลยขอให้สกาดีช่วยฆ่าคนบาปให้หน่อย เรียกได้ว่าคำพูดนี้ทำให้พวกของอามิยะถึงกับ stun แต่ก่อนที่อามิยะจะได้ขัดอะไร สกาดีก็ได้ลงมือเชือดเหล่าคนบาปไปทีละคน ก่อนที่ดันเต้จะใช้พลังของเขาฟื้นคืนชีพคนบาปกลับมาอีกครั้ง บอกเลยว่าไม่ว่าใครเห็นครั้งแรกก็ถึงกับเงิบ แต่ที่แน่ๆสิ่งแรกที่ต้องทำณตอนนี้คือการต่อสู้ จากนั้นทุกคนก็ได้เข้าปะทะกับพวกชาวลัทธิก่อนที่พวกมันจะหนีไปยังเรือเลบิเลียนเพื่อที่จะใช้ที่นั่นเป็นฐานบอกเลยว่าไอ้เรือลำนี้แม่งถูกซีบอลยึดบ่อยชิบหายไม่ว่าจะในฝั่ง Arknights หรือแม้แต่ใน Limbus แต่จากที่ลองคาดเดาเล่นๆแอบรู้สึกว่าเรื่องราวของอีเวนต์ collab มันนั้นอาจจะเกิดขึ้นก่อนเหตุการณ์สตัปติกเฟอร์รานาวีที่มี setting อยู่บนเรือลำนี้เช่นกันแถมในเรือเนี่ยก็มีบอสซีบอนอยู่ด้วยก็เลยรู้สึกไม่แปลกใจถ้าหากในเรื่องมันจะเชื่อมต่อกันล่ะนะจากนั้นทางด้านเมเยอร์เธอนั้นก็บอกวิธีในการตามหาเรือลิบิเลียนให้กับพวก LCB โดยการมุ่งหน้าไปยังประภาคาร Eye of Iberia เพื่อใช้ในการค้นหาเรือลำนั้นจากนั้นทีม LCB ที่ในรอบนี้มีสกาดีไอรีนและแคลซิสได้ทำการรวมทีมเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยังประภาคารโดยในตลอดทางก็ถูกพวกซีเทอร์เลอร์เข้ามาขัดขวางทำให้สกาดีเสนอตัวว่าเธอนั้นจะยื้อพวกมันเอาไว้ให้ทว่าพอทีม LCB กับพวกของอามยะมาถึงประภาคารทุกคนก็พบว่าประตูของประภาคารถูกพลังของซีบอนทำให้ไม่สามารถเปิดประตูได้และจำเป็นที่จะต้องใช้พละกำลังของสกาดีในการเปิดประตูซึ่งณตอนนี้สกาดีไม่อยู่แต่ทันใดนั้นดันเต้ก็นึกขึ้นมาได้ว่าเขานั้นสามารถเชื่อมต่อพลังกับตู้ของอามิยะและให้เธอดึงพลังของสกาดีมาให้ดันเต้ใช้ในการสร้างอีโก้อันใหม่และได้มอบมันให้กับปลาส้มจากนั้นอิสมาอิลก็ได้ใช้พลังของอีโก้ทำการซัดประตูของประภาคารจนพวกเขาสามารถเข้ามาที่นี่ได้แต่ทว่าทันใดนั้นก็มีชายคนหนึ่งที่ได้สวมเกราะสีเงินมุ่งหน้ามาอย่างประภาคารอย่างรวดเร็วซึ่งคำอธิบายของน้องเมเยอร์เขาคนนั้นถูกเรียกว่า The Last Knight อัศวินคนสุดท้ายที่ได้พุ่งโจมตีใส่พวกคนบาปในสภาพไร้สติโดยเหล่าคนบาปและไอรีนก็พยายามต่อสู้กับ Last Knight อย่างเต็มกำลังบอกเลยว่าพี่แกในโหมด hard แม่งเป็นอะไรที่ยากชิบหายเพราะพี่แกมาพร้อมกับความสามารถในการแช่แข็งที่ในทุกการกระทำของซินเนอร์แม่งแทบจะติดสถานะแช่แข็งอยู่ตลอดพอซินเนอร์ถูกแช่แข็งแล้วพวกเขาก็จะเสีย turn ตีไปหนึ่ง turn แถมพอหายจากแช่แข็งค่าสติก็จะถูกลดลงไปด้วยทำให้การต่อสู้กับ Last Knight เป็นอะไรที่ยากลำบาก
시간 끌 것 없이 모조리 숨어가지.
ただならぬ気配を感じます。
그 조건이 아닐 텐데.
もっと効果的な方法が。
무허가
일단 맹세합니다.
모든 것을 견딜 수.
です。状況を今一度把握し。
直さなければ。
쪽에 잘 생각해보라고.
숨통 끊기. 아득한 여정, 멈추지 않는 시대에서 희망과 용기를 찾아 내 스스로
악은 이렇게 정화되었네.
ก่อนที่สุดท้ายดันเต้ก็ได้ใช้พลังเชื่อมโยงความทรงจำกับอามิยะอีกครั้ง คราวนี้เป็นการนึกถึงตัวของอัศวิน ผู้เต็มเปี่ยมไปด้วยศักดิ์ศรีและเกียรติยศ และเขาคนนั้นก็คือลุงมวยนา จากนั้นดันเต้ก็ได้สกัดพลังอีโก้ก่อนที่จะมอบมันให้กับพี่เกรเกอร์ที่ได้แปลงร่างเป็นลุงมวยนา ก่อนที่จะใช้ท่า signature ปราดคมดาบแห่งแสงฟาดใส่เจ้าลาสไนท์เต็มๆ จากนั้นอัศวินก็อยู่ในสภาพหยุดชะงักพร้อมกับสติที่ค่อยๆกลับคืนมา ในขณะที่ลาสไนท์กำลังยืนนิ่งอยู่ทางด้านของดอนกิโฮเต้ที่ได้พบกับอัศวินขี่ม้าเป็นครั้งแรก เธอนั้นก็เข้าไปพูดคุยกับเขาอย่างการถามชื่อม้าและชื่อม้าของพี่แกมีชื่อว่าโลซินันเต้จากนั้นพวกของดอนก็พยายามบอกกับลาสไนท์ไปว่าพวกเขานั้นไม่ใช่ศัตรูทำให้ลาสไนท์ก็จะกระโดดกลับสู่ท้องทะเลออกต่อสู้กับซีบอนต่อไป จากนั้นทุกคนก็ได้ใช้ประภาคารตามหาเรือรีบิเลียนจนเจอ และรีบมุ่งหน้าไปอย่างที่นั่น และในรอบนี้ก็จะเป็นการพบเจอกันครั้งแรกระหว่างดันเต้และด็อกเตอร์ โดยการพบเจอกันของทั้งสองเรียกได้ว่าด็อกเตอร์ไม่เข้าใจคำพูดของดันเต้เนื่องจากพี่แก่เป็นหัวนาฬิกาทำให้นอกจากซินเนอร์แล้วก็จะมีอามิยะที่สามารถอ่านจิตใจของผู้คนได้ทำให้เธอกลายเป็นเครื่องแปลภาษาที่จะคอยอธิบายคำพูดของดันเต้ให้ฟัง จากนั้นพวกเขาก็ได้เผชิญหน้ากับเฟบิอุสพร้อมกับพวกสมาชิก Church of the Deep ซึ่งพวกนั้นปฏิเสธที่จะเจรจาและพยายามโน้มน้าวให้ทุกคนเข้าร่วมกับพวกมัน แน่นอนว่าใครก็จะไปฟังกันล่ะ จากนั้นซินเนอร์และเหล่าโอเปอเรเตอร์ของโรดไอแลนด์ก็จะทำการเข้าปะทะกับพวกของฟาบิอุส โดยในรอบนี้ตาลุงนั้นก็สามารถหลบหนีไปได้อีกรอบจนต้องตามล่าเขาอีกครั้ง แต่ทว่าทุกคนก็ได้พบเจอกับน้องเมเยอร์อีกครั้ง ซึ่งในรอบนี้เธอนั้นอยู่ภายใต้ชุดของบิชอปพร้อมกับเปิดเผยว่าเธอนั้นเป็น Bishop of the Deep มาโดยตลอด ถึงแม้ว่าเธอยังไม่อยากจะกลายร่างกายเป็นซีบอน อย่างไรก็ตาม เธอนั้นก็ได้ใช้พลังเรียกให้ซีบอนทำการกินร่างของฟาบิอุสเพื่อแลกกับพลังที่ซีบอนนั้นจะมอบให้ จากนั้นเมเยอร์ก็ได้ขอโทษพวกของ Limbus Company และโรดไอแลนด์ เธอนั้นอธิบายว่าฟาบิอุสนั้นเป็นผู้ที่จะคอยต้อนรับผู้คนให้เข้าร่วมกับชาวลัทธิและเปลี่ยนให้กลายเป็นซีบอน แต่ด้วยวิธีการของฟาบิอุสมันนั้นเป็นสิ่งที่เธอไม่ต้องการ เนื่องจากตัวของไมเยอร์ เธอนั้นไม่ได้บังคับให้ใครเข้าร่วมกับชาวลัทธิ แต่ต้องการให้พวกเขาได้รับการเปลี่ยนแปลงเมื่อพวกเขาพร้อมแล้วที่จะกลายเป็นซีบอน จากนั้นเมเยอร์ก็อธิบายว่าเธอนั้นตั้งใจให้เรือลำนี้แล่นผ่านประตูมิติ และพาเหล่าซีบอร์นเข้าสู่ The City เรียกได้ว่าความเชื่อของเธอ เธอนั้นตั้งใจที่จะช่วยเหลือโลกเทอร่าและ The City ให้ทุกสิ่งกลายมาเป็นซีบอร์นในขณะเดียวกันทางด้านของเธอก็ได้ยินเสียงบางอย่างที่ดังมาจากอีกด้านหนึ่งของประตู เสียงนั้นช่างอบอุ่น และเต็มเปี่ยมไปด้วยความหวัง พูดตามตรงว่าพอรู้ที่มาของเสียงที่ปรากฏขึ้นอยู่ในเนื้อเรื่องแล้ว ก็รู้สึกขนลุกขึ้นมาทันที เพราะจากแหล่งข้อมูลเสียงนั้นก็คือเสียงของคาเมนผู้ที่เป็นเสมือนกับเสียงของ The City สิ่งที่จะล่อลวงจิตใจผู้คน และแน่นอนว่าทางด้านของ Limbus Company ก็พยายามบอกให้เมเยอร์อย่าไปฟังเสียงนั้นเพราะเสียงนั้นอันตรายเกินไป แต่ถ้าว่าเธอก็ไม่ฟัง ก่อนที่เธอจะอธิบายให้ฟังว่าแสงจาก The City มันนั่นคือกุญแจที่จะช่วยเหลือทุกคน เพราะหลังจากที่ทุกสิ่งถูกเปลี่ยนสภาพกลายเป็นซีบอร์นแล้ว พวกเขานั้นก็กำลังจะเสียสติ แต่ถ้าว่าถ้ามีแสงจาก The City สิ่งนั้นจะยังคงรักษาตัวตนดั้งเดิมของพวกเขาเอาไว้ได้ นอกจากนี้เธอนั้นยังสรุปถึงสถานการณ์อันสิ้นหวังที่เกิดขึ้นภายใน The City ว่าที่แห่งนั้นเต็มไปด้วยความบิดเบี้ยวความชิงชังของเหล่ามนุษย์ และถ้าเธอสามารถมอบสิ่งนี้ให้กับ The City ได้ ทุกคนก็จะได้รับผลประโยชน์ และจะไม่มีใครที่จะต้องเสียสละอีกต่อไป ขอเพียงแค่ถูกเปลี่ยนสภาพกลายเป็นซีบอร์นก็พอ ในขณะที่เธอกำลังพูดถึงอุดมการณ์ที่จะใช้ช่วยเหลือมนุษยชาติ เรือของพวกเขาก็ค่อยๆ เลื่อนเข้าใกล้ประตูมิติมากขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับเมเยอร์ที่ได้ปลดปล่อยพลังของอีโก้ควบคู่กับเสียงแห่งความบิดเบี้ยว ที่ได้ยุยงให้เธอ จงอย่าได้หวาดกลัว และเปิดรับการเป็นชายแห่งห้วงทะเลลึก จากนั้นเธอก็ถูกเปลี่ยนสภาพกลายเป็นซีบอร์นและด้วยพลังแสงที่มาจาก The City พลังนี้ก็ช่วยให้เมเยอร์ยังคงมีสติและรักษาตัวตนของตัวเองเอาไว้ได้ ด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันนั้นทำให้เธอ มุ่งมั่นที่จะเปลี่ยนโลกเทอร่าและ The City ให้กลายมาเป็นพวกของซีบอร์นแต่ทว่าด้วยพลังแห่งความบิดเบือน หรือสิ่งที่เรียกว่า distortion มันนั้นก็ค่อยๆกลืนกินสติของเธอ ก่อนที่จะสร้างมิติอีโก้ดวงตาแห่งห้วงลึก Fathom of the Ego ด้วยสิ่งนี้มันนั้นทำให้ชาว Limbus Company และโรดไอแลนด์ได้หลุดเข้าไปอย่างมิติอีโก้รวมทั้งได้รับรู้ถึงความทรงจำของเมเยอร์ ได้เห็นภาพอดีตของเธอรวมไปถึงอดีตงานวิจัยของชาวเอเกีย ซึ่งน่าจะเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนคนให้กลายเป็นซีบอร์นซึ่งภาพต่างๆ มันนั้นแสดงให้เห็นว่าพวกเธอนั้นตั้งใจที่จะช่วยเหลือชาวไอบีเรีย แต่กลับถูกมองด้วยความเหยียดหยาม ภายใต้ความไม่ไว้ใจ เพราะชาวไอบีเรีย พวกเขานั้นเชื่อว่าสิ่งที่อยู่เบื้องหลังภัยพิบัติซีบอร์นที่เกิดขึ้นเมื่อ10 ปีก่อนมันนั้นเป็นฝีมือของชาวเอเกีย และด้วยความรู้สึกต่างๆ มันกลับทำให้พวกเขาเลือกที่จะชื่นชมตัวตนของซีบอร์นซึ่งเธอนั้นก็พบว่าสิ่งมีชีวิตที่จะเสียสละอย่างแท้จริง พวกเขานั้นจำเป็นจะต้องเข้าร่วมกับคริสตัลแห่งห้วงทะเลลึก จนในที่สุดเธอนั้นก็กลายเป็นหนึ่งในบาทหลวงบิชอปของชาวลัทธิ อย่างไรก็ตามสุดท้ายแล้วเธอนั้นก็ยังคงไม่พอใจกับงานวิจัยดั้งเดิมของเธอ จนกระทั่งมีประตูมิติได้เปิดออกอยู่กลางท้องทะเล เธอนั้นเริ่มได้ยินเสียงแห่งความอบอุ่นที่ดังมาจากประตูมิตินั้น แสงสว่างจาก The City ที่ไปตรงกับไทม์ไลน์ของ White Knight เหตุการณ์ของ Lobotomy Corporation เรียกได้ว่าการปลดปล่อย Seed of Light จาก Lobotomy ที่นอกจากจะมอบแสงสว่างให้กับ The City แล้ว พลังของมันก็ได้ส่องสว่าง ข้ามมิติเวลาไปโผล่อยู่ในโลกเทอร่า แต่สำหรับชาว Arknights อย่างเรา นี่ถือว่าไม่ใช่ครั้งแรก ที่มีคนจากต่างโลกหลุดเข้ามาในโลกเทอร่า เพราะมันมีตั้งแต่Rainbow Six Monster Hunter Dungeon Meshi และล่าสุดคือ BanG Dream เมื่อนักร้องกลายมาเป็นจอมเวท หลังจากที่ 2 ทีมตัวเอกได้รับรู้ความจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันนั้นเกิดจากเสียงจาก The City หรือว่าเสียงของคาเมน อย่างไรก็ตามโชคดีที่เมเยอร์เธอนั้นไม่ได้ติดโรค Oripathy เพราะมีหวังคงจะมีอีกเสียงหนึ่งที่กำลังเฝ้ารอ ให้ทุกคนบนดาวเทอร่าถูกเปลี่ยนสภาพให้กลายเป็นออริจิเนียม เพื่อที่จะได้มีตัวตนเป็นนิรันดร์ภายในมิติล้อมรวม ซึ่งตัวตนของเธอคนนี้ก็อาจไม่ต่างกับคาเมน นามของเธอก็คือพิสเตสเมียหลวงของด็อกเตอร์นั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่าภายใน community เกมต่างๆ ก็จัดให้สองสาวเป็นหนึ่งในสี่จัตุรัสอาชาแห่งมอนซิโล ที่จะมีตั้งแต่พิสเตส คาเมน M4 จากโกฟอนไลน์และเทเมลจากเคาน์เตอร์ไซส์เรียกได้ว่าเป็นการรวมสาวผมดำผู้ที่จะเป็น last boss ของเรื่องราวทั้งหมด หลังจากที่ลิมบัสและโรดไอแลนด์เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างเป็นที่เรียบร้อยก็ได้เข้าปะทะกับตัวของเมเยอร์ ซึ่งในขณะเดียวกันทางด้านคนบาปก็จะพยายามเกลี้ยกล่อมให้ตัวของเมเยอร์อย่าไปฟังเสียงของคาเมน เสียงที่เปรียบเสมือนกับแสงสว่างจาก The City แท้จริงแล้วมันนั้นไม่ได้มีพลังที่เธอนั้นต้องการสำหรับเธอแล้วเธอนั้นเป็นเพียงแค่คนนอก ที่แทบไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับ The City ว่าแท้จริงแล้วเมืองแห่งนั้นมันบิดเบี้ยวเกินไป รวมทั้งชีวิตของทุกคนที่นั่น การถูกเปลี่ยนสภาพกลายเป็นซีบอร์นก็ไม่ใช่ทางออกที่ถูกต้องเช่นกัน โดยไอรีนและด็อกเตอร์ต่างก็เห็นด้วย เพราะการยัดเยียดความคิดให้กับผู้อื่นนั้นมันนั่นคือสิ่งที่แย่มากที่สุดสำหรับผู้คนแล้ว พวกเขานั้นมีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจด้วยตัวตนของพวกเขาเอง และถ้าหากต้องการความช่วยเหลือที่มีต่อความบิดเบี้ยว และความเครียดทางจิตใจแล้วล่ะก็ แคลซิสและฉัน ด็อกเตอร์จากโรดไอแลนด์ พวกเรานั้นพร้อมที่จะช่วยเหลือเธอ บวกกับไอรีนเอง เธอนั้นก็คิดว่านั่นน่าจะเป็นทางออกที่ดีสำหรับตัวของเมเยอร์ เพราะถ้าเธอถูกจับไปขึ้นศาลของไอบีเรีย มีหวังได้ถูกประหารชีวิตแน่ๆ และด้วยความมุ่งมั่นและความตั้งใจ ไม่ว่าจะเพราะทางโรดไอแลนด์หรือทาง Limbus Company พวกเขานั้นก็สามารถเอาชนะเมเยอร์ และเกลี้ยกล่อมให้เธอยอมปล่อยวางจากความบิดเบี้ยว และกลับคืนสู่ร่างเดิมได้สำเร็จ จากนั้นมิติ distortion มานั้นก็ได้หายไป พร้อมกับพื้นที่โดยรอบที่กลับคืนสู่สภาพเดิม แต่ทว่าในจังหวะนั้นเอง มานั้นก็มีซีบอลขนาดใหญ่ที่กำลังเข้ามาโจมตีเรือริบิเลียน เนื่องจากการมาของสกาดิ ซึ่งณตอนนี้คนบาปก็ไม่มีเรี่ยวแรงพอที่จะต่อสู้อีกต่อไป แต่ทว่าด้วยความช่วยเหลือจากลาสไนบวกกับตัวของสกาดิที่ได้อาสาที่จะยื้อกับซีบอลตัวนั้นเอาไว้ทำให้ด็อกเตอร์และอามิยะบอกให้พวกดันเต้รีบกระโดดเข้าประตูมิติ เพราะต่อจากนี้จะเป็นเรื่องของโรดไอแลนด์ที่จะจัดการปัญหาของโลกฝั่งนี้เอง จากนั้นทั้งสองฝ่ายก็ทำการบอกลา ก่อนที่คนบาปจะกระโดดเข้าไปในประตูมิตินั้น พร้อมกับตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ซึ่งทางทีม LCB ก็เหมือนกับว่าพวกเขานั้นเพียงแค่นอนหลับไป ก่อนที่จะถูกเซียวเลนมาปลุกให้พวกซินเนอร์ออกมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของ Abnormally ที่เกิดขึ้นในสาขาของเอลคอปและในขณะเดียวกันความทรงจำที่เกี่ยวข้องกับโลกเทอร่า ที่ได้เดินทางกันมามันนั้นก็ค่อยๆจางหายไป จนเหมือนกับว่าเรื่องราวนั้นไม่เคยเกิดขึ้น เป็นอันจบเรื่องราวของอีเวนต์ Pilgrimage of Compassion Chapter 0.8 EX ที่จะมีเวลาอยู่ประมาณ 1 เดือนเต็ม พร้อมกับของในร้านค้ากิจกรรมให้แลกมากมายสำหรับของฟรีในร้านค้าก็จะมีตั๋วกาชา 20 roll พร้อมกับอีโก้อิสมาเอลที่เป็นร่างรวมกับสกาดิ ส่วน 3 อีโก้ที่เหลือก็จะเป็นอีโก้กาชา ที่ถ้าเปิดได้อีโก้อันใดก็จะไม่ออกซ้ำเป็นครั้งที่ 2 ถือว่าเป็นเรื่องปกติของกาชา Limbus Company และถ้าเกิดท่านผู้ชมถามผมว่าอีโก้อันไหนเป็นอันที่ดีที่สุดจากประสบการณ์ที่ผมนั้นหยิบมาใช้ พูดตามตรงว่าอีโก้ของแคลซิสเป็นอะไรที่ช่วยชีวิตผมมาได้หลายต่อหลายครั้ง เนื่องจากมันเป็นอีโก้ที่สามารถฮิวได้ ก็อาจจะแนะนำให้ผู้เล่นใหม่ ควรที่จะมีอีโก้รักษาติดเอาไว้สักอันหนึ่ง เพราะมันทำให้ชีวิตของคุณนั้นดีขึ้นจริงๆ เอาล่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือการสรุปเรื่องราวของอีเวนต์ Crossover ที่อาจจะยัดเนื้อเรื่องเสริมเยอะไปหน่อย ส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่าเป็นอีเวนท์ที่มีเนื้อเรื่องเล่าสนุกอยู่พอสมควร ส่วนหนึ่งคงเป็นเพราะว่าเนื้อเรื่องนั้นเป็นอะไรที่ fan service แบบสุดๆ ไม่ว่าจะด้วยบทหรือแม้แต่ฉากต่อสู้ ที่แม่งเล่นเอาบอส The Last Knight มาโผล่อยู่ภายในเนื้อเรื่อง ซึ่งสำหรับเกม Arknights เจ้าอัศวินคนนี้ในเนื้อเรื่องเขานั้นจะเป็นเพียงแค่ NPC จนกระทั่งการมาของ IS-3 ที่จะทำให้เหล่าด็อกเตอร์สามารถต่อสู้กับพี่ The Last Knight ได้ ถือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้พวกคอนดันเต้ได้ลองสัมผัสการต่อสู้กับ The Last Knight ที่ทางด้านของด็อกเตอร์อาจจะมีปัญหาเพียงแค่โอเปอเรเตอร์ถูกแช่แข็ง แต่ถ้าตอนนั้นมีลูเมหรือเวสเดล เจ้า Last Knight คงถูกจัดการได้ไม่ยาก แต่พอ Last Knight ไปอยู่ใน Limbus ทำไมแม่งถึงเก่งกว่าตัวเวอร์ชัน IS อีกวะซึ่งไม่แปลกเพราะใน Arknights แม่งมีวิสเดล แต่ใน Limbus พวกเขานั้นมีเพียงแค่ซินเนอร์ ที่อาจจะต้องใช้เวลาต่อสู้กับแม่งนานเป็นพิเศษ อย่างไรก็ตาม ผมก็คงทำได้เพียงแค่ ขอให้ท่านผู้ชมหรือเหล่าด็อกเตอร์หน้าใหม่โชคดีกับ Limbus Company เอาล่ะ ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ สามารถเลือกว่าจะกดไลค์หรือ Subscribe หรือแม้แต่จะเลี้ยงข้าวโดยการสมัครสมาชิกก็ได้เช่นกัน แต่ทั้งหมดนี้ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของท่านผู้ชม เอาล่ะ GGWP Good Game Will Play.